ซื้อเกมดีราคาถูกได้ที่นี่ GamerGuy.shop ผู้สนับสนุน GamerFusionbase อย่างเป็นทางการ ถ้าชอบพวกเราก็กดปุ่มไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ
เยสโอโลสองตัว
User joined your channel.
เอาของ
มาแล้ว มาแล้ว
พี่เบย์ไหนอะตัวน่าอิจฉากว่าสไปโนอะ
นกยักษ์ไง
ไหนวะ ตัวบินได้นะ
เออบินได้ด้วย
เยส
บินบินไปหาคิตตันมันเนี่ย
คิดได้ปะเนี่ย กูย
เฮ้ยระวังอย่าอย่าล่วงนะเว้ยเฮ้ย
พี่เบย์เอาของมาส่ง
อะไรวะ
เนี่ยสองตัวนี้
พี่เบย์ลงจอดไงอะ
ลงจอดเอาชิบหายแล้ว
ชิบหาย
ไอ้กายไอ้กายมีของเส้นอีกแล้วอ่ะ
โอเคลงแล้ว
บินบินลงไปที่พื้นแล้วกด E เจ็ดเย้เจ๋งว่ามี raptor ให้สองตัว
ก็ครั้งแรกไปดูทีเล็ก
โอ้โห เกิดการกระตุกเล็กน้อยไม่เป็นไรดืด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 นกยักษ์
อย่าอย่าเอานกไปล่วงกลางน้ำพอแล้ว
ได้ฮะ ได้ฮะ ผมจอดข้างหลังให้
อาโนตไปล่าแร่กูดีกว่า
อ่าเดี๋ยวกูบินไปนกนกจะแบกกูได้ไหมอะเบกูหนักหนักกว่านกอะ
ต้องมากูกูมาแผนที่ไว้แล้วเดี๋ยว
กู ของได้ประมาณสามร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่ากว่า
ส ร้อยกว่าเลย
เออสายแบก
ครูที่อัพ inventory
แม่งสายโหด
ใช่แบกอย่างเดียวอะ
สายแบก
พี่โนตสายโหดครับ
ไปเสร็จกลับไม่ได้นกนกขี่นกไม่ได้ดินกบินไม่ขึ้น
ตัวมึงจะหนาไปไหนยัดห่าเดิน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 
ต้องหาตัวใหญ่ไปขี่ตัวหนึ่งไปขี่ไป
รอเท่านั้น
โหนกยักษ์บินได้นี่ของใครอะพี่
ไปด้วยกันเนี่ย
ที่ระเบียร์จับมาปะ
วันนี้ต๋องกับแตมจับช่วยกัน
เย้พี่จำโหดแสบ
ช่วยกันช่วยกัน
มาเจอพี่จำต่อยผมไม่ร้องไห้
วันนี้เอาตัวใหญ่ ตัวไหมเบ
อะไรนะ
หาตัวใหญ่สักตัวไหมบิ๊กแซมอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งต้องเดนโดเบียมแล้วโนต
อันนั้นเลยใช่ไหม
กูบินไปเจอทีเล็กเพียบเลยอะ
รอ
รอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบินบ้าง
เลยดีกว่าไป
มีแต้มยี่สิบเจ็ดอันทำอะไรดีวะเนี่ย
เฟส
ว่า
กูเหลือแต้มตั้งร้อยสี่อัน
เออมันมันเหลือไม่รู้จะทำที่อะไรดี
เราต้องไปเอาเหล็ก
เฮ้ยมึงลงมาดิขี่มั่งดีมาก
มีตั้งเยอะตั้งแยะ
ไม่เอากูแย่งมึงสะใจไปเดี๋ยวโว้ยพี่กูชอบตัวนี้มากเลยว่ะตัวบินได้อะ
จับไม่ยาก
โอ้ย โคตรเท่
ยาพิษยิง
โต้อยู่ไหนวะ
ไปไกลแล้วไปไปผจญภัยกัน นี่ ไปเว้ย ให้เบหาของไป โอ้ยคอยาวคอยาว
ต่องเล่นเกมได้ยังเนี่ย
ยังยังยัง
เฟสหยุดเฟส
แกหยุดแล้วหยุดแล้ว
อ๋อนกบางตัวจะแบกน้ำหนักกูไม่ไหวอ่ะ มันไทเทราท็อปอ่ะขี่ซับเลยไม่ได้เลย
งั้นมึงกับกูสองคนไงกลับทีละหน่อยเน้นเน้นเที่ยวไปเที่ยวกลับบ่อยๆไง
อ๋อโอเคได้
ไม่มีค่าน้ำมันเนี่ยใช่ป่ะเออ
ได้ไม่มีค่าน้ำมัน
ทำไมสไปโนมดูแปลกๆวะ
ไม่ ไม่มีค่ามันมีแต่ stamina
เอ้ยใครเอาฮารุตกู
เต็มิน่า
ไอเฟสอยู่ไหนวะ
ไปวะเฮ้ย เอ้ยเอาคีคีริออสคีริออสกับฮารุตอยู่ไหน
ใครนะ ใครเรียกกู
เฟสเอาไปบินเล่นเหรอ
กีดออนกับฮารุด้วย
ฮารุอยู่นี่
ฮารุตอยู่ไหนเอาเอา
อยู่นี่ นะ
เอาฮารุตมาจอดข้างๆคีริออสหน่อย
มา
ตัวบูนี่ของใครผมขี่ตัวบูมาเนี่ย
เข้าได้ละ
เดี๋ยวเตรียมตัวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวมาไปเดี๋ยวลง
ต่อเดียว
Windows ให้เพื่อนแป๊บ
บูบูของกูเอง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาฮารุจอดข้างคิริออส
ทำไมสไปโนมแปลก มันแปลกๆวะสไปโน แม่งยืนสีขาวเหมือนตัวอะไรสักอย่างเลย
อันนี้สมัยเมื่อก่อนนะ
มันแบบ มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อย่างนี้ดิ
เอามันมันชอบบินไปจอดเองอ่ะ ไอ้นก
แต่แม่งมันนะตาหมอ
เดี๋ยวหานกไว้ตัวไหม
มันมันมันชอบบินไปจอดเองเคยขับแล้ว
ตาว ตาวจุลศิษย์ฟ้าที่เข้ามาในหัวเลยนะ
อืม วิ่งเข้าป่าเลยตัวเปล่า อารมณ์เหมือนจูราสสิกพาร์คเลย แนวเสาไล่ไอ้แผงคอไอ้ทีเล็ก
ดืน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 โอ้โหแม่งตาวเข้ามา
ต้องดูภาคภาคอะไรภาคหนึ่งภาคสองอ่ะ โคตรน่ากลัวที่มันไอ้ฉากวิ่งในป่าโดนตัวเล็กไล่กัดอ่ะ
อ๋อ
วิ่งมาแล้วโดนทีเล็กกัดแล้วหายหายหายอ่ะ
ไอ้นี่ดีกว่า Dino Crisis
ใช่ไหม
เคยเล่นไหมพี่
เคยเคยเคย
ภาคไอเพนหนึ่งอะ
อืมโอ้โคตรน่ากลัว
<laughs> ภาคสองอะอย่างบู๊อะแต่ภาคแรกก็
ได้
Resident Evil ที่เปลี่ยนจากซอมบี้เป็นไดโนเสาร์
โอ้น่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไปโนยอมแพ้เลยเจอตัวนี้ไป
แร่
เฮ้ยตาหมออย่าลืม เตะให้
ไม่เสียให้
กูวิ่ง
มึงหาย กูไม่ออก
ไปแล้วเว้ย
แป๊บ บินนะเดี๋ยวกูบินไล่เดี๋ยวก่อน
เตรียมเตรียมเตรียมเอาอาหารไปหน่อย
เดี๋ยวเตรียมอันนี้กัน
อ่ะ นกมีสองตัวแล้วเนี่ย รถมึงครับลังเล็กๆไปลังนึงด้วย
โอเคได้เดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมจอบแป๊บนึงจอบหักหมดเลย
รถมึงทำไอ้นี่ ลังเล็กกับพื้นพื้น
โอเคได้อุ้ย เดี๋ยวเอาซ่อมพัวแป๊บพัวเหล็กหักหมดละ
จูราสสิกนี่โคตรเท่เลย
อะไรวะตัวไหน
สไปโนเนี่ย ดูจูราสสิกโคตรเท่อะ มันดูอาร์คดิ เนี่ยมันดูมันดู
ไอ้บิ๊กแซมเนี่ยนะ
เออมัน มันไม่ใช่อ่ะ โอ้แม่งเหมือนงูอ่ะพี่ โคตรน่ากลัวเลยแม่ง แต่เนื้อโคตรเยอะดูตัวดิ
ใช่เอาเวลาไปกัดทีมันได้เนื้อเยอะ เป็น
เฮ้ยจะเช้าแล้วเว้ยจะเช้าแล้วออกล่าหินแป๊บ
แม่งอยู่ไม่นิ่งเลยเว้ย แต่หมอหยุดก่อน อะไรวะ
เฮ้ย
ไอ้กู
อืม
ไม่โดนวะ ทำไมกูกากอย่างงี้วะ ไอ้ยังไม่โดนวะไหนวะ
เดี๋ยวทำตู้เย็นนะเวลาย่างเนื้อแล้วเก็บใส่ตู้เย็นไว้นะ
อ่าเอางั้นดีกว่า จัดมา
เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวก่อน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 เดี๋ยวหมอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรู้เรื่อง
แป๊บแป๊บ
ไปไหนมึงเจอ กูมีของแล้ว อ่ามึงตาย
ไอ้สัตว์กูยืนเฉยๆอยู่
ไปดีกว่า
โอ้ยไม่มีของ เฮ้ยไปฟาร์มของได้แล้วเนี่ยเช้าแล้วเนี่ย
ไปไปเดี๋ยวผมไปฟาร์มของกัน สู้ๆพี่เบผมเฝ้าบ้านให้
เป็นหน้าที่ที่เสียสละมากครับ
ใช่ครับพี่หน้าที่ดีมากนะบอกไว้ก่อน
เราจะจำชื่อคุณไว้ ทหารกล้าทั้งหลายเอาเหรียญกล้าหาญไปเลย
หน้าที่เฝ้าบ้านพี่
โอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเบเดี๋ยวขอเอาเนื้อก่อนไม่มีข้าวกิน เตรียมเนื้อไปด้วยใช่ปะ
นี่ไง เตรียมเนื้อมานิดหน่อยพอ
พี่เบตู้ไหนนะ
เนื้อย่าง
ใส่ไม้อะ
ตู้ไหนใส่ไม้ตู้ที่
สามจากฝั่ง
ขวา
ขวาโอเคสีเขียวเนี่ยนะ
ครับตู้ตู้อีกไม้ตู้นึงก็ได้มั้ง เดี๋ยวเราไปนู่น
ผมขี่นี่ออกไปก่อนดีกว่า
เฮ้ยตู้นี้ดีกว่าตู้เหลือง
ตู้อยู่
ตู้เหลือง
ลีโอน้องลีโอขวางตู้อยู่
ตู้สีเหลือง
สีเหลืองใช่ป่ะ
ตู้สีเหลืองใบที่สามมาเต็มป่ะเต็มป่ะ
รู้ฮะ
เดี๋ยวลากก่อนลากลากลง
ไม่เต็มพี่ไม่เต็ม
โอเคยัดลงไปเลยยัดตู้นั้นเลยตู้นั้น
ได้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 
เจอแล้วเอ้ยไม่ใช่นี่
เอ้าดันหิวโห
เดี๋ยวเดี๋ยวตู้เย็นก่อน
อยู่ไหนวะ
รีบหาของกิน
อ่ะ
ไพโนซอรัสไงพี่เอาเนื้อมานิดหน่อยก็ได้
ไม่รู้ได้ไงเนี่ย
ตู้เย็นเลยไหมตู้เย็นเลยไหม
เนื้อแม่งโคตรเยอะเลยสไปโน
ใครย่างเนื้อย่างใส่ตู้เย็นไหมไม่เน่า
ตู้เย็นตัวไหนอะโอ้ยใครตีกันวะ
อ่ะไม่เน่าเหรอ
เออไม่ไม่เน่าไม่เน่า
โอ้โหมึงเอ้ย
เอาปะ เผื่ออาหารก็ได้ไม่ต้องมานั่งย่าง
เดี๋ยวเอาของให้ก่อน
ตู้เย็นมันตู้เป็นไงอะพี่โน้ต
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าวให้มันครับได้ตอนเวลสามสิบกว่ากว่า
โอเคฮะ โอเคฮะ ผม
ผมมีตู้เย็น
หาเนื้อกับหนังไปให้
ผมมีตู้เย็นไม่ต้องไม่ต้องกลัวอดข้าวมีตู้เย็นแล้ว
เสร็จ
ดึกๆเปิดตู้เย็นได้
ต้องใช้ต้องใช้ไปเอามาใส่ ไปเอาที่ครกเลย
เฮ้ยโอ้โห
ติกไง หยิบมาให้เดี๋ยวหยิบมาให้
เฮ้ยมันมีเนื้อดีๆอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
ใส่เข้าไปเลย
หายหมดแล้วเน่าหมดแล้ว
จริงเหรอ
เอาที่บิ๊กแซมมาไหม
นั่นน่ะขวดเขียวนั่นน่ะ
อยากได้เนื้อที่บิ๊กแซมได้
ใส่แล้วค่อยป้อน
แต่เหลือแต่เหลือไว้ให้หน่อย
ป้อนมันกดเออไม่
เดี๋ยวบิ๊กแซมไม่มีเนื้อกินเราจะเป็นอาหารมัน
เออ
บิ๊กแซมเหรอเฮ้ยเดี๋ยวผมไปไล่เองดีกว่า
ปาโนตบินดีกว่า
แต่แป๊บนึงวางตู้เย็นให้น้องๆก่อน
มันโล่งมากมีคนจะด่ากูไหมเนี่ย
ตู้เย็นวางไหนเบ
ตู้เย็นวางใกล้ๆกองไฟอ่ะ
น้องเนยจะด่ากูไหมเนี่ยน้องน้องเนย
วางพื้นหรือวางบนบนไม้
วางบนไม้นะ
ผมได้เนื้อมา
อย่างให้โดดๆเลยเฟส
โอเคมีตู้เย็นแล้วอยู่ตรง
ย่างกอง
แล้ว
ไม้นะเก็บของให้เรียบร้อยแล้ว
ไหนวะ ผมย่างให้กองไฟอยู่ไหนวะหากองไฟก่อน เออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเออ
หาเนื้อย่างได้เลย อาเบพร้อม
ไปบินไปเอาแร่กันดีกว่า
อยู่ไหน
ตามมา
ตัวหนึ่งอ๋ออีกตัวหนึ่งกลางปีกอยู่
ไปขึ้นฮารุทปะ
อารุ
ทำไมซาวแปลกๆวะเหมือนมีที่อะไรเกิดขึ้น
กดอะไรกดอะไรยกตัวขึ้น
ก็ใช้เมาส์เลยใช้เมาส์บังคับเลย
บ๊ายบายพี่เบย์เจอกัน
เจอกันครับเจอกันครับ
เจอกันครับทุกคน
โคตรพระเอกอะ ไปเราทำหน้าที่ของเราต่อ
ถ้าชอบก็กดปุ่มไลค์ ถ้าพอใจก็กดแชร์ไป ถ้าอยากติดตามก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ